สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวนะครับกับตัวนี้นะครับกับขนมปังตัวใหม่ของฟาร์มเฮ้าส์นะครับตัวนี้เป็นโมจิดับเบิลช็อกโกแลตนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่าให้ตัวใหม่รสชาติมันจะเป็นยังไงกันบ้าง อย่างแรกมาอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับเขาเขียนว่าเป็นแป้งเค้กสำเร็จรูป 37% นะครับไข่ไก่ 16% ไส้ช็อกโกแลต 15% น้ำตาล 11% นมถั่วเหลือง 3.5% นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ แต่ว่าก็ใช้คำว่าดับเบิลช็อกโกแลตแต่ว่าถ้าอ่านส่วนประกอบนะครับมันก็จะมีช็อกโกแลตอยู่ 15% นะครับโอเคไม่เป็นไรเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างแกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ตึง โอเคก็มีกลิ่นหอมของช็อกโกแลตออกมาอยู่นะครับ ก็กลิ่นแบบธรรมดาคือถ้าเกิดใครเคยกินช็อกโกแลตเราจะรู้ว่ากลิ่นช็อกโกแลตมันบอกเกรดได้นี่คือกลิ่นในช็อกโกแลตแบบเกรดธรรมดานะครับและอีกอย่างหนึ่งครับพี่อันให้เปรียบเทียบกับรูปนะครับรูปมันก็ดูสวยกว่าด้วยเนาะอันนี้ก็ดูแบบธรรมดาโอเคครับชิมรสชาติกัน ธรรมดา เนี่ย ไส้ก็มีเท่านี้ ไส้ไม่ได้มีเยอะนะ ธรรมดา อย่างแรกเลย ขนมปังนิ่มนะครับ แล้วก็รสช็อกโกแลตของขนมปังเดี๋ยวมาไม่เด่นชัดแต่ไส้เนี่ยรสชาติมันออกมาเด่นชัดแล้วก็ ไส้เนี่ยมีเฉพาะส่วนตรงกลางส่วนขอบไม่มี คือก็เป็นขนมปังช็อกโกแลตที่มันนิ่มอ่ะแล้วก็กินได้ถามว่านิ่มขนาดโมจิไหมเอาตรงๆนะ เค้กโมจิที่พี่เคยกินนะครับมันจะนิ่มกว่านี้ถามว่านิ่มไหมนิ่มแต่ว่าถ้าเกิดสู้กับเค้กโมจิไม่ได้กับอีกอย่างหนึ่งกับคำว่า double choc อ่ะ คือคุณใช้คำว่า double ช็อกโกแลตนะครับพี่ก็คาดหวังความเป็นช็อกโกแลตที่มากกว่านี้นะครับก็ เข้าใจราคามัน10 บาทมันก็ได้เท่านี้ครับของก็สำคัญตามราคาเนาะแต่ก็ถือว่าถ้าเกิดในราคา10 บาทคุณก็ได้ตามมาตรฐานอยู่นะครับก็แป้งนุ่มได้อยู่ กับไส้ช็อกโกแลตเนี่ยมันมีเฉพาะขอบๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีทั้งแผ่นนะเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูเนี่ยมันไม่มีทั้งแผ่นนะครับมีเฉพาะตรงกลางอย่างเดียวอ่ะเวลาเรากินเราก็เลยคาดหวังว่าเราตั้งแต่กัดตรงขอบเราจะได้ไส้ช็อกโกแลตแต่ว่านี่มันไม่ได้มันได้เฉพาะในส่วนกลางนะครับเนี่ยดูดิเนี่ยรูปเนี่ยคุณเหมือนกับว่าได้เต็มแผ่นเนี่ยแต่พอเปิดมาดูเนี่ยเห็นไหมครับตรงแผ่นไม่มีมันมีเฉพาะตรงส่วนกลางแค่นั้นเองโอเคครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับราคา10 บาทก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็ให้ผ่านอยู่เพราะ10 บาทมันของไม่ได้เก็บประมาณนี้แหละโอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe เพื่อติดตามช่องของพี่อันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ